เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
บวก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 ไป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  ตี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 เฮ้ยเน็ตเน็ตหลุดเน็ตหลุดเฮ้ยเน็ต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  โอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตหลุดเน็ตหลุดโอ้ยชิบหายแล้วเน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตหลุด
หัวหน้า เยาวชนมีปัญหา
ส่งฮอนโคไป
เพื่อนๆครับใจเย็นนะครับค่อยๆคุยกันครับ ค่อยๆคุยกันนะครับโอ้เน็ตผมช้ารอผมหน่อยนะครับ เราคนไทยด้วยกัน เล่นใจเย็นใจเย็นนะครับอย่าด่ากันนะครับ